สวัสดีเจ้า วันนี้แม่จะแกงยอดฟักทองใส่เห็ดเนาะ อันนี้เฮาก็จะมาเตรียมวัตถุดิบกั๋นเลย เฮาก็มาเก็บยอดฟักทองนะเจ้า ฟักทองปลูกในสวนเฮานี้แหละ อ่า ต๋อนนี้เป๋นยอดอ่อนๆ อยู่นะเจ้า แต่ก็ลูกอ่อนก็พอมีบ้างละ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนาะ ไปดูแม่เตรียมวัตถุดิบกั๋นเลยเนาะ อันนี้ก็ยอดฟักทองตี้เฮาเก็บมา เฮาก็เอามาไซ้มาลอกเปลือกออกนะเจ้า ฟักทองมีใยเนาะ ถ้าบ่เด็ดออกมันจะเหนียวนะเจ้า อันนี้ก็มาหั่นเป๋น มาเด็ดเป๋นชิ้นๆ นะเจ้า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เตรียมเครื่องเจ้า อ่า เครื่องแกงก็มีพริกนะเจ้า มีกระเทียม โขลกไปนะเจ้า วันนี้แกงยอดฟักทองใจ๊พริกดิบเนาะ โขลกหื้อละเอียดกำเดียวเฮาก็ค่อยมาปรุงรสนะเจ้า อ้าว อันนี้แม่ใส่กะปิลงไปแล้ว เติมด้วยปลาร้า ตามด้วยผงนัวนะคะ ใส่ผงนัวไปนิดหน่อย ใส่ชูรสไปเล็กน้อยนะ อันนี้ก็มาโขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เรียบร้อยแล้วเจ้า พริกแกง อันนี้ก็มาตั้งหม้อนะเจ้า เอาน้ำใส่พริกแกงตี้เฮาตำตะกี้นะเจ้า ใส่หม้อลงไปเนาะ น้ำเดือดสักกำนึ่งก็ใส่เห็ดโคนลงไป ใส่ยอดฟักทองลงไปนะเจ้า ฟักกับเห็ดแป๊บเดียวก็สุกแล้วเจ้า แกงสุกง่ายเนาะ คนซ้ายคนขวาเนาะ รอสักกำก็สุกแล้วเจ้า อ้าว เห็ดสุกแล้วก็มาชิมรสชิมชาตินะเจ้า จางหยังก็ใส่ลงไป ถ้าบ่จางหยังก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้นะเจ้า เจอกั๋นคลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออันกับแม่ตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า